แม่เลี้ยงน้องที่ไหนคะควบคุมอุณหภูมิยังไงร้อนทั้งฝนทั้งหนาวอย่างนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้แม่จะพาทัวร์บริษัทไอ้เต้างู้ยกันออสการ์เอ็งขึ้นไปทำอะไรบนโซฟาวะกินอะไรอีกเนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บเลี้ยงน้องที่ห้องแยกค่ะ
แล้ว ทั้ง มา ออน เล็ก แม่
ทีแรกก็เลี้ยงบนบ้านแหละเลี้ยงไปเลี้ยงมามันเริ่มไม่พอแล้วบริษัทเราขยายขึ้นไวอะเนอะก็เลยต่อเติมบ้านแยกออกมาเลยที่ตรงเนี้ยลมมันก็จะโกรกลูกๆแม่ไม่ร้อนแน่นอนหน้าต่างเราก็มีไว้หลายบานค่ะติดมุ้งลวดป้องกันยุงกัดน้องด้วยทั้งแอร์แล้วก็เครื่องระบายอากาศอากาศบ้านเรามันเอาแน่เอานอนไม่ได้จะร้อนก็ร้อนเกินติดแอร์ตั้งแต่แรกให้มันจบปกติก็จะเปิดแค่
ค่ะ แต่ บริ โน ซึ่ง ค่ะ นั่น ค่ะ มี ค่ะ บท เลย จบ
27 องศาต่ำกว่านี้เดี๋ยวลูกๆจะไม่สบายเอาจะเปิดแอร์เฉพาะหน้าร้อนไหนที่ไม่ร้อนก็จะเปิดเป็นพัดลมเอาเปิดตั้งแต่ตอนเช้าเลยแล้วก็ปิดตอนเย็นเครื่องระบายอากาศจะเปิดไล่อากาศเวลาที่มันมีกลิ่นเวลาเราเป่าหนูอย่างเงี้ยจะเปิดไม่ให้มันมีกลิ่นล่าสุดแม่เพิ่งค้นพบสิ่งนี้ค่ะมันคือก้านหอมดับกลิ่นกลิ่นคือเหมือนกับที่ใช้ในโรงแรมหรูเลยมีหลายกลิ่นมากนะเราอะเอากลิ่นมะลิมาลองก่อนอยากได้
ค่ะ แต่เรา ช่วงนะ ค่ะ ส่วน ก็เนี่ย เช่น ก็ ล่า มัน และ คือมัน แต่ เพราะ
feel หอมอ่อนๆธรรมชาติธรรมชาติเนี้ยเข้ากับ
แบบ จะได้
mood and tone ห้องเริ่มจะเป็นป่าอเมซอนแล้วปักก้านลงไปให้น้องดูดกลิ่นขึ้นมาก้านทุกวันแค่นี้ก็จบจ้าไม่เคยใช้เลยเว้ยครั้งแรกที่ใช้ก้านนี้
ที่ แล้ว กลับ คือเรา ค่ะ แล้วมันออกฤทธิ์ไวมาก
กลิ่นคือแบบหอมว่ะเข้าห้องมาแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันหอมจังวะกลิ่นแล้วมีกำลังใจทำงานบ้านทำอยู่ที่สวนดอกไม้แปะไว้ให้แล้วไปตามและคือข้างในบ้านลูกแม่ก็ใส่ที่วัดความชื้นกับอุณหภูมิไว้ด้วยนะไว้แทบจะทุกมุมห้องและอีกอย่างคือเรื่องของแสงแดดแม่ก็รู้สึกว่ามันก็สำคัญลูกคนที่ต้องใช้
เดิน ได้ นึกว่า แม่ ลูก ใส่ เลย ที่ ที่กับ
UV การประทังชีวิตด้วยแล้วเนี่ยถ้าได้แดดอ่อนๆตอนเช้าด้วยก็จะดีมากเอามันไว้ข้างๆหน้าต่างสรุปเลยว่าเรื่องของอุณหภูมิความร้อนความชื้นก็เป็นปัญหากับแม่เท่าไหร่ใครที่กำลังมองหาแนวทางจัดแต่งห้องให้น้องอยู่ก็ดูห้องเราไว้เป็นแนวทางได้นะ
ใน เลย สรุป เรื่อง ไม่ ค่ะ ก็